หนึ่งเวทมาแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gram GT นะครับวันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมชาเย็นกันนะครับ ทุกคนงงดิเกมอะไรจะมีอยู่สองฝ่ายนะครับมีฝ่ายแบบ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 อย่างเงี้ยครับ
อะไรวะ
ฝ่ายใบ้
บาย
ฮาดิฮาโหขำกันนะตกเก้าอี้เลยเมื่อกี้
ขำครับ อ๋อ
เมื่อกี้พยาบาลมารับเลยนะ
รับเขาเหรอ
รับกูเนี่ยแหละ
เชียบ
ก็จะมีคนใบ้กับคนทายนะครับก็คือแบบ มันเป็นเกมในโทรศัพท์นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้นะครับไม่ใช่สปอนเซอร์ครับ มาเอาเลยดีกว่า
หนึ่งโอเค
เราจะมาปล่อยสุ่มก่อนนะครับว่าใครได้เป็นคนใบ้ใครเป็นคนทาย ชนะได้ทายได้ใบ้
ไปทายเอ๊ะได้เลยวะได้ใบ
ชนะได้ใบ้
ได้เลือก
เอาชนะได้เลือก โอเคมีชุบ เป็นคนใบ้ดีกว่า
โอเค นะ
มึงเป็นคนทายนะ
โอเค
ได้ คนไทยคือคนไหนวะ
คนที่ถือเนี่ยคนที่ถือโทรศัพท์
อ๋อ กูเป็นคนใบ้เอง
เออ
โอเค
รอช้อปปิ้ง ไอ้
โชว์กล้องดิช้อปปี้
ตัดออก ตัดออกนะช่วงเนี้ยตัดออกนะช่วงเนี้ย
มึงเป็นคนตัด
กูอะไรนะ
ฮะ
กูเลือกอะไรนะ
สิ่งของ
เออว่ะ
ของวงเคลียร์ป่ะ
ใช่
อ๋อ
กูต้องถ่ายจังหวัดนี่ว่ะ ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เก่งเลย
มึงเลือกสิ่งของก็มึงเป็นคนบอกว่ามึงชอบสิ่งของ
ใช่ไง
แล้วมึงจะทายจากอ๋อแบบอ๋อให้ใบ้อะนะมึงต้องไป
เออ
มึงพูดเหี้ยไม่รู้เรื่อง โอ้
กูต้อง นี่อะไรจังหวัดเหรอ
จังหวัด
โอเคจังหวัดนะครับ โห น้องพ่อน้องพ่อร้อนว่ะ
พัทลุง
เออเชียร์
นี่
ต้องทายแบบกูนี่ ช่วยกูทายดิ
ทางศาสนาเลย
ไปยศาสนา
เฮ้ย สงกรานต์อะต้องทำอะไรพระ
อาบน้ำไหม
โอ้โหพระอาบน้ำ
ส่งน้ำ
เออ
สงขลา
เออ ทายง่ายไปเลยกู เหนือ <laughs> อยู่เหนือ
เชียงราย
ไม่ใช่อะไรโห
อันโนแขน
อะไร
ลำพญา
โหเหนือลำพญาพ่อมึงอยู่เหนือเหรอ
ไม่ใช่จังหวัด
บางกล้องกูละมึงเข้าอย่างงี้ดิ
ลำพูน ลำพูน ลำพูน
พระมิกิ
ไอ้
พะเยา
ลำพูนลำพูน ลำพูนแล้วอะไรลำอะไรอีก
ลำปาง
เออ
ลำพญา
เยอะ เอ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละ
เมื่อกี้ เมื่อกี้
เมื่อกี้เลย
ลำพูน
เอ โอ้โหก่อนสมัยก่อน
สุโขทัย
กูยังไม่ได้พูดถูกแล้ว
เก่งไง
โอ้โหซักเสื้อต้องไปไหน
ตาก
เอ
ตาก
ถูกแล้วแหละซักเสื้อไปเก็บยังไง
ใส่อึ้ง คล้ายๆเมนูอาหารเนาะ
เออใช่
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งเหี้ย
<laughs>
เนื้อเอาไปทำอะไรได้มั่ง
ย่าง
แล้วก็
เป็นหม้อ
ต้ม
มันอยู่คล้ายๆต้ม
สตู
เออ
สตูน
ถูก
เออ สตู
คล้ายๆอ่ะ มึงเคยฟังเพลงไอ้นี่ไหม
เคย
มันฟ้อ
พี่แจ๊ด
จังหวัดในนั้น
จังหวัด
แจ๊สพ่อ
กรุงเทพ
อะไรฮิอะไรฮิ
ระยอง
เออ
ยังไง
โหหมดเวลา
โอ้ย
มึงเอออยู่แล้วแหละโอ้ได้แปดเลย
มันขึ้นมาก็หาย
เอออะไรนักหนาวะ
กำลังจะบ้าเก่ามันอ่ะ
ไป กันลัก
บทลงโทษคืออะไรอะ
โดนแบกไอ้สัส
ลืมบอก
ได้จำคะแนนแล้วมันอ่ะ
กูได้แปด
มั้ง
มึงได้แปด
เออกูได้แปด
มึงได้แคปปะ
ฮะ
แคปไปแปะนี่คือ
มีต้อง
โอ้โห แบบมันต้องแบบหักก่อนหักก่อน
อันนี้อะไรหมดสิ่งของใช่ไหม
เออ
อะไรไม้
หักก่อนมันจะมีแบบปิ้งขึ้นมา
ตอนมืดๆกลางคืน
ใช้ตอนกลางคืน
ตอนคืนหักก่อนเราใช้ตอนคืน
กลางคืนไม่มีอะไร
ไฟ
อะไรกับไฟ
มันต้องหักก่อน
อะไรวะ
ไปข้ามข้ามไปข้ามไป
ก็เลยจะพูด
โอ้โหยเมื่อคืนน่ะต้องเปิดอะไร
เปิดขวดขวดน้ำเป๊ปซี่
ไอ้ที่
ไม่ใช่ต้องเปิดเราไอ้ที่เราเปิดออกมาคืออะไร
เราเปิดเตา
เตาอะ
แก๊ส
ไม่ใช่เตา
ไฟ
ก่อนกินต้องเปิด
ก่อนกิน
ฝา
ฝาอะไร
ฝาขวด
เออ แน่ ติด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 
รีโมท
ถูก โอ้โห เขาจะมีอบังมาขาย
โรตี
ไม่ใช่
ถั่ว
ถั่วอะไร
ถั่วและ
ถั่วและอะไรไม่ใช่อีกอันนึง
ถั่วต้ม
ไม่ใช่ถั่วต้มเวลาคั่วเราต้องคั่วก่อน
ตื้อพระ
ตัว
ตัวอะไร
ถั่วลิสง
ถูก
คิดไม่ออก
โอ้ไอใช้เขียน
ใช้เขียนปากกา
ใช้ เวลาร้องเขียนต้องใช้
กระดาษ
กระดาษถูก เอาไว้ล้างรถ
น้ำยาล้างรถ
ไม่ใช่
ฟองน้ำ
ถูก ลาแล้วก็ต้องมีอะไร
อูด <laughs> ลาก่อน
ไม่ใช่ ลาเร็วกว่าลา
ม้า
หมาอะไร
ม้าลายม้านั่ง
ถูก
<laughs> ม้าลาย
ไว้พิมพ์
คีย์บอร์ด
ถูก โอ้โหถ้าเวลาเราถ่ายมาแล้วเราก็เก็บไปไหนหมดเวลา
เออ
ได้7
ว้าย
โอ้ยคุณชนะเฉยเลย7กับ 8ใครชนะ
เหี้ย
เนี่ย
8
เออ
คราวนี้ต่อไปก็สลับกันทายหมวดไงแล้วเดี๋ยวคลิปยาวหน่อย
มาสลับกัน
คลิปได้ยาว
เท่ากันเหรอ
สลับกันอีก
เออ มึง
ได้
ได้
อ่ะกูก่อนนะ
แหมนี่หมดสิ่งของนะครับ
เฮ้ยนี่
ตุ๊กตา
ถูกต้อง ง่ายเลย เฮ้ยนู่น
โต๊ะ
เออ หน้าไทย โอ้โหถ้าอยากให้ได้ยินต้องมีอะไร
ลำโพง
ถูกต้องไอ้เหี้ยเหมือนมึงรู้อะ
นึกว่ามีหู
เออถึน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 
นิ้ว แหวน
เออ นิ้วพองเป็นสิ่งของก็
อวัยวะเฉย
ตริงตุงตุง
คีย์บอร์ด
เฮ้ยอีกอย่างหนึ่ง
เปียโน
เออถูกต้อง
กูไม่มีว่ะ
เสื้อ
ไม่มีหมายถึงเสื้อกูไม่มีนะเสื้อนักเรียน
กระดุม
ถูกต้อง เก่งจริงเลยโอ้ที่ขัดอะเอาไว้ขัดอะ
แปรง
ไอ้
มันเป็นแผ่นบางๆแต่ขัดได้
กระดาษทราย
ปากกาต้องใช้เขียนกับอะไร
กระดาษ
บังกล้องกูอีกแล้ว
กระดาษ
ก็
ถูกต้องเมื่อกี้ถูกแล้วเมื่อกี้ถูกแล้ว
ยังมึงถูกกระดาษทรายมันถูกแล้ว
ถูกแล้ว
อ้าวกูพูดแล้วมึงอะไรเนี่ย
โอ้ my god
เขียวเหลืองแดง
ไฟจราจร
ถูกต้อง
นี่ไง
กูทายเก่ง
ใบ
เออใบเก่ง โอเอเอ
อุ้ม
กูเป่าเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
บุหรี่
โอ้โหบุหรี่
ลูกโป่ง
คนเหี้ยอะไรอุ้มบุหรี่
ลูกโป่ง
ถูกต้อง
คนอะไรเอา
เฮ้ยที่มึงถืออยู่
โทรศัพท์
อะไรโทรศัพท์อะไร
โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ
เออถูกต้อง โอ้โหเราจำเป็นอะเรากินอะ
ต่อจากนี้จะไป
ข้าว
เฉยมันรวมๆมันโดยรวมอะ
คำที่สุภาพมากกว่านั้นอ่ะ เออ
อาหาร
เออถูกต้อง
ต้องโดยรวมด้วย
อาหารไม่สิ่งของเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
โซดา
ถูกต้อง
เฮ้ย
ไปกูตอบเบียร์แล้ว
หมดเวลา
หมดละ
หมดเวลาแล้ว
โอเคได้แล้ว
12แน่
เฮ้ย
โอเคกูรู้แล้ว
20แน่
โอเค
เพิ่มหมดไหม
มา สรุปเลยว่ามึงออกไปดิ
ขอโทษพี่
โอเคครับ ก็ได้ผู้ชนะคือผมนะครับ
ฮะ
หยอกหยอกไอ้บอสชนะครับก็
ก็20คะแนนอ่ะ
เออคือคะแนนแบบก็ห่างกันแค่6แต้มมานะ โอเคครับงั้นเรามาดูบทลงโทษกันเลยดีกว่า โยนบทลงโทษไปดิ
เฮ้ย
นี่เขาไม่ได้จ่ายครับมันคือแป้งครับ คือ บทลงโทษเราก็คือแบบง่ายๆอ่ะคือแบบโดนทาแป้งอ่ะมานี่มานี่
มานี่
ฮ่า
เฮ้
มานี่
ยโถ
เฮ้ยบังกล้องบังกล้อง
อ๋อบังกล้องอ่ะเออโถ
ไม่เห็นเลยบทลงโทษมึงนี่ ต้องชนะนะมึงต้องชนะมึงเข้าใจไหม
กูต้องทามึงสิ โอ้โห
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย